1. หูเมืองเป็นผู้พูดจาความจริงไพเราะอ่อนหวาน 2. ตาเมืองเป็นผู้มีความรอบรู้ในวิชาการบ้านเมืองรู้หลักธรรม 3. แก่นเมืองเป็นผู้ทรงคุณธรรม ยุติธรรม 4. ประตูเมืองเป็นผู้มีความสามารถในการใช้ศัสตราวุธยุทโธปกรณ์ 5. รากเมืองเป็นผู้รอบรู้ในด้านโหราศาสตร์ดาราศาสตร์ 6. เหง้าเมืองเป็นผู้มีความซื่อสัตย์ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์ 7. ขางเมืองเป็นผู้ชำนาญในการออกแบบชำนาญในการศึก 8. ขื่อเมืองเป็นผู้มีตระกูลเป็นนักปราชญ์ผู้กล้าหาญ 9. แปเมืองเป็นผู้มีศีลธรรมอันดีตัดสินคดีความเที่ยงธรรม 10. เขตเมืองเป็นผู้ทำหน้าที่พิทักษ์เขตเมืองรักษาเขตแดนบ้านเมือง 11. ใจเมืองเป็นผู้ทำหน้าที่ปกครองบ้านเมืองที่ดี 12. ค่าเมืองเป็นผู้พิทักษ์รักษาให้เมืองมีค่ามีเงินทองติดต่อค้าขาย 13. สติเมืองเป็นผู้รู้จักการรักษาพยาบาล 14. เมฆหมอกเมืองเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ประดุจเทพรักษ์พิทักษ์เมืองเป็นหลักเมือง